สวัสดีครับ ผมนายธนภูมิวิสุทธิยาน รหัส ห้าสามหนึ่งศูนย์สองหกศูนย์ศูนย์หกหนึ่ง วันนี้นะครับเรามาทำแป้นวางเท้าของจักรยานนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับตามรูปเลยครับ อืม นะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ โดยคลิกปุ่ม New ครับ แล้วคลิกการสร้างงานแบบผ่าน คลิกโอเคครับ จากนั้นครับ เริ่มโดยการสเก็ตรูปครับ โดยคลิกแถบสเก็ตนะครับ แล้วคลิกคำสั่งสเก็ตครับ เลือกสเก็ตบน front plane ครับ จากนั้น คลิกคำสั่งลายครับ วาดเลยครับ วาดประมาณนี้นะครับผม อ่าครับ จากนั้นครับ เป็นขั้นตอนการกำหนดขนาดนะครับ กำหนดให้จุดนี้ถึงจุดนี้ครับ ยาว หนึ่งร้อยมิลลิเมตรครับ กำหนดให้ความยาวด้านนี้นะครับ เจ็ดสิบมิลลิเมตรครับ กำหนดมุมนี้ครับ เก้าสิบสอง องศา มุมนี้ก็เช่นกันครับ ขนาด เก้าสิบสอง องศา เราก็ได้ชิ้นงานมาแบบนี้ครับ พอสเก็ตเสร็จแล้ว จากนั้นครับ คลิกแท็บ Feature แล้วคลิก Extrude Boss and Base นะครับ ก็ได้อย่างนี้ครับ จากนั้นนะครับ จะเป็นการกำหนดว่าให้ยื่นออกมาเท่าไหร่นะครับ กำหนดว่าให้ยื่นออกมา ยี่สิบมิลลิเมตรครับ และมุมที่ยื่นออกมามีขนาด ห้า องศา โดยที่มุมที่ยื่นออกมาเป็นแบบลู่ออกครับ โดยคลิกปุ่ม Draft Outward นะครับ จะเป็น จะได้งานมาเป็นแบบว่าลู่ออกครับ จากนั้นติ๊กถูกครับ เราก็จะได้ก้อนสี่เหลี่ยมขึ้นมาก้อนหนึ่งครับ ต่อไปครับ เราจะมาทำการเจาะรูกันลื่นกันครับ ให้เหมือนชิ้นงานจริงๆครับ จะมีรูกันลื่นครับ โดยไปที่ปุ่มสเก็ตเหมือนเดิมครับ เลือกสเก็ตบนพื้นผิวด้านบนครับ หรือด้านที่ใหญ่กว่าครับ จากนั้นวาดสี่เหลี่ยมครับ เราใช้คำสั่ง Smart Dimension ครับ กำหนดขนาดให้มีความกว้าง หก มิลลิเมตรครับ ความยาว สิบ มิลลิเมตร ต่อจากนั้นครับเป็นการกำหนดตำแหน่งของสี่เหลี่ยมนี้นะครับ โดยให้ระยะห่างระหว่าง จุดนี้ถึงจุดนี้นะครับระยะห่างเป็นหนึ่งมิลลิเมตรครับ และให้ระยะห่างระหว่าง จุดนี้กับจุดนี้นะครับ ห่างสองมิลลิเมตรครับ กดจากนั้นครับกด Linear Sketch Pattern ครับ เราก็จะเห็นหน้าตาด้านซ้ายมาเป็นอย่างนี้ครับ เลือกที่ Entire to Pattern ครับ และคลิกเส้น รอบรูป ของตัวสี่เหลี่ยมที่เราวาดขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ จะเห็นเส้นสีเหลืองขึ้นมาครับ คือตัวที่เราจะทำการสร้างขึ้นมาครับ เราก็จะได้แบบนี้มานะครับจากนั้นเป็นการกำหนดขนาดครับ โดยคลิก ให้ระยะห่างตามแกน x เป็น สิบสองจุดห้า มิลลิเมตรครับ จำนวนทั้งหมด แปด ชิ้นครับ อ่า เราจะได้มาครับ แปด ชิ้น จากนั้นตามแกน y ครับ ระยะห่าง เจ็ดจุดสอง มิลลิเมตร ทั้งหมด สิบ ชิ้นครับ เราก็ได้มาแล้วครับ สิบ ชิ้น จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้ครับ และเพื่อความสวยงามครับ จะไม่ใช่เจาะรูอย่างเดียวครับ ต้องมีการเว้นตรงกลางไว้ด้วยครับ แล้วก็คลิกที่ Instance to Skip ครับ คลิกซ้ายช่องสี่เหลี่ยมนี้จะเห็นจุดสีชมพูขึ้นมาครับ ถ้าเราไม่เอาอันไหนเราก็กดชมพูออกไปครับ จะเห็นขอบเห็นว่าขอบสีเหลืองหายไปครับ นั่นคือเราไม่เอาแล้วครับ คือเราไม่ เราจะไม่เลือกตรงนั้นครับ เราก็กดกดกดครับผม อ่ะ เสร็จแล้วครับ เราจะได้อย่างนี้มาครับ จากนั้นกดติ๊กถูกครับ เพื่อ confirm ว่าเราจะ วาดสี่เหลี่ยมเป็นตารางอย่างนี้นะครับ โดยมี การลบตรงกลางไปอย่างนี้ครับ กดติ๊กถูกครับ จากนั้นครับ ใช้คำสั่งในแท็บ Feature ครับ คำสั่ง Extrude Cut ครับ กดเข้าไปปุ๊บ แล้ว เจาะลงไปลึกหนึ่งมิลลิเมตรครับ ปึ๊บ อาจจะเห็นอย่างนี้นะครับ ว่าทำการเจาะลึกลงไปแล้วหนึ่งมิลลิเมตร ติ๊กถูกครับ ต่อไปเราก็ต้องทำการตกแต่งให้มันสวยงามนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้อง วาด center line บนเพจนี้ครับ เพื่อเป็น reference คลิกที่จุดสีเหลืองนะครับ เราได้ตรงกลางแล้ว จากนั้นกด exit exit sketch ต่อไปเราก็จะมาทำการสร้าง plane กันครับ โดยคลิกคำสั่ง plane แล้วเลือกเส้น center line ที่เราสร้างเมื่อกี้เป็น reference หนึ่ง เลือกผิวด้านบนเป็น reference สองนี้ครับ จากนั้นติ๊กถูกแล้วได้ plane เป็น plane หนึ่ง ต่อไปเราก็มาสเก็ตบนพื้นที่ด้านนี้ครับ โดยใช้ Center Triangle ครับ ลากขึ้นมาอย่างนี้ แล้วกำหนดขนาด ด้านนี้ แปดสิบ ด้านนี้ สิบสอง มิลลิเมตรครับ จากนั้นเลื่อนตำแหน่งให้อยู่ตรงกลางของหน้าที่เราสเก็ตครับ อ่ะ ตรงกลางนะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง extrude boss and base ครับ extrude ออกมา สาม มิลลิเมตร จากนั้นติ๊กถูก ต่อไปเราก็จะ fillet ขอบของตัวที่เรา extrude ออกมาครับ โดยใช้รัศมีเท่ากับ หนึ่ง มิลลิเมตรครับ แล้วก็คลิกพื้นที่ที่เราจะทำการ extrude ครับเมื่อทำเสร็จแล้วก็เมื่อทำการ fillet เสร็จแล้วก็ติ๊กถูกครับ ได้ชิ้นงานหน้าตาแบบนี้มา มันมีข้างเดียวก็ไม่สมส่วนครับ ฉะนั้นเราทำอีกข้างหนึ่ง โดยทีนี้เราใช้คำสั่ง mirror ครับ จากนั้นเลือก plane ที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้เป็น reference ครับ แล้วเลือกสิ่งที่เราจะ mirror ไปเลือกสองอันนี้ครับ fillet fillet และ extrude ครับ จากนั้นติ๊กถูก อ่ะ เราก็ได้ชิ้นงานอย่างนี้นะครับ ต่อไปเรามาใส่สีกันครับ กด edit appearance ครับ จากนั้นเลือกสีตามต้องการเลยผมเลือกสีนี้นะครับ จากนั้นติ๊กถูกครับ อ่ะ เสร็จแล้วครับ ชิ้นวางเท้า ผมขอจบการนำเสนอเท่านี้ครับ